ดวงวิญญาณให้มา สี่ศูนย์เก้าสี่ศูนย์เก้า
คือแรงระบาด สี่ สี่ศูนย์ เจ็ด สี่ศูนย์เจ็ด สี่ศูนย์เจ็ดหรือสี่ศูนย์เก้าร้อยบาท โอ้ เดี๋ยวพี่น้อง เอา นี่เอาชัดเจนนะ สี่ศูนย์เจ็ด
เจ็ดหรือเก้า
เจ็ดหรือเก้า ก็หูเลขเจ็ดให้เลขเก้าเด้อนี่
ว่าอยู่นั่นเด้เพิ่นก็บอกเลขตัวนั้น เพิ่นหาคนอายุเก้าสิบเพิ่นบอกเลขแล้วปึกหลาย
เตี้ย
คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ครับแม่ล่างปู่อุดมนะครับตอนนี้มาที่ เรือโบราณนะครับ บรรยากาศกันสดๆเลยนะครับผม
ถึงเวลามันก็สิมีขึ้นมาเองนั่นละ อันนี้แค่ครั้งแรกซื้อๆให้หมู่มึงมาชมบารมีเบิ่งก่อน เพิ่นอยากให้หมู่มึงนี่ซอย
ไม่ได้
ก็เพิ่นสิอยากให้ฮู้ให้เห็นนั่นน่ะ
มันหัก มันหัก
ยาใบตองสิ ให้ถ้ากูยาสูบอันนี้อะไรกูพ่อ
เดี๋ยวอีกสักครู่นะครับชมส่วน มีใบตองยาใบตองของเจ้า มีเลขเด็ดๆนะครับ เอฟ ซี
ของของกูกูสูบใบตองแห้งกับใบตองกุ้ง แม่นสิยากว่าไงกูก็บอกหมู่มึง หมู่มึงเป็นลูกหลานหมาในเมี่ยงของกู อันจังสิกูสูบก็เป็นปันไดดอกแต่กูกับมะมูมันมะมีกูก็ต้องสูบ แต่ของกูกูสูบใบตองแห้งของกู กับใบตองกุ้ง มันมีอีไดอายุไขถึงเก้าสิบพรรษาบ่อยู่นี่ คือปึกตายมันเถอะ
เนี่ยบ่แม่นบอกเลขหรอก
มันบอกเลขหรอ บ่แม่นเลขเก้าสิบพรรษา
เก้าสิบพรรษา
บ่แม่นเก้าสิมาบ่ติ
เก้าสิมาบ่ โอ้มันเด้อเรื่องนั้น
มึงก็ขอมันต้นละบัด
เรื่องนั้นเด้อ
มันนั่งเธอเลยยิ้มเปื่อยเปื่อย
บอก อย่าฝ่าเสียแต่มื้อนี้
ลูกหลานมีแต่คนปึกๆเนาะบอกตรงๆมาโลด
เมื่อนี้กูมาชื่นชมบารมีมันซื่อๆ แต่ว่าโชคลาภร้อยนั่นกูให้ดวงวิญญาณเด้อ ดวงวิญญาณปล่อยให้เราละแต่ว่าถ้าถามล่างเพิ่นเอา มึงสิให้มันบ่บักปึก
คือใส่เสื้อเหลือง
มันว่าให้แล้วมันว่า
คันมาบ่แห้งหนึ่ง
งวดนี้กูมาชื่นชมบุญบารมี หนึ่ง หนึ่งงวดดวงวิญญาณสิให้เก้า แต่ว่าเขามาแล้วงวดหนึ่ง นี่คืองวดที่สอง แต่ว่าให้ปีนเอาให้ปีน หูจักปีนบ่มูมึง อีใดมัน มีบ่อีใดอยู่นี่กูอยากหูเด้ เก้าสิบพรรษา ดวงวิญญาณเพิ่นขอมาอีปึกได้ขอกูปล่อยให้ดวงวิญญาณไปขอน้ำปูโยม โชคลาภร้อยนั่นมันขึ้นอยู่กับหมู่มึง อีใดสะสม บุญบารมีมาหน่อยมาหลาย บุญหมู่มึงสร้างมาหน่อยมาหลายปานใดจังสิอยากได้ของมันคือกัน คันบุญหมู่มึงบ่ได้ถึงมันมันก็บ่ได้ง่ายๆมันแม่นบ่ หมดปานใดกูก็ทางใดคือเก่ากูอยาก อ้าวขันหมู่มึงอยากได้ น่ากูว่าตัวมึงมันลุกตึงตังเลย
มันลุกตึงตัง อ่ะโชคมาแล้วครับโชคมาแล้ว
ได้แล้วค่อยได้มาได้
อ่ะ สาธุสาธุสาธุปู่จะปล่อยแล้วนะครับปู่จะ
อ่ะพี่น้องอย่าเฝ้าไปใส่เด้อ
มันก็สิทำทางเมียของกู
ปล่อยแล้วครับผม ครับสาธ
กูก็สิไปจำศีล
ุ
ขอโทษขออภัยหลายนะครับ เด็กน้อยหลายเนาะเสียงเด็กน้อยจะเข้าใน
อ่ะปู่จะปล่อยเลขแล้วนะครับเอฟซี
กูก็สิทาเบิ่งว่าอีใด
กล่องแน่นะครับ
ปู่
มื้ออื่น
ขอโทษขออภัย
จะปล่อยเลขแล้ว
มันสิเฮ็ดเซรีบ่
หลายนะครับ
รอรอสาธุสาธุสาธุ
มันสิหัวหรือมันสิไห้หรือมันสิห้องจังได
ตัวไหน
อ่ะก็สิปล่อยแล้วเด้อพี่น้องนะครับผมพิมพ์สาธุสาธุเขามาหลายๆนะครับ
มึงห้องแบบใดมึงห้องมึงล้ำอ้อมนี่แม่นบ่
ครับ อ่ะปู่จะปล่อยเลขแล้วครับ อืม ยางไปปล่อยทางฝุ่นบ่ ได้ยินบ่เนาะนี่เนาะ
อ๋อไปใส่น้องบาน
เอ้าปู่ไปพูดแล้วพูดแล้วพูดพูดใกล้เลยพุ่น
สิบนมานี่ละ โอ้ อืม
ปล่อยอยู่พุ่นบ่
อยู่ไกลแถน้องบานนี่
แม่นบ่ ไม่ปล่อยอยู่ไกลแท้ อ๋อ
เอา
เอาไปเขียนอยู่พุ่นเนาะบัดนี้
เออ เขียนบาทนี่ อ่ะสิได้นำเบิ่งเด้อบาทนี่พี่น้อง เดี๋ยว ขออนุญาตย้ายกล้องนิดนึงอาจจะ อ๊บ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 
อย่าปล่อยนี่นี่ล่ะ
ถอดแบตนิดนึงเด้อพี่น้องเดี๋ยว อ้าวพี่น้องนี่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  ตัวใดตัวใด อืม อืดอย่างระบาด
อืม สี่
สี่ศูนย์
ศูนย์ เจ
เจ็็ดสี่ศูนย์เจ็ด
ด สี่ เก้า
สี่ศูนย์เจ็ดหรือสี่ศูนย์เก้าร้อยบาท โอ้ เดี๋ยวเด้อพี่น้อง เอา นี่เอาชัดเจนนะ
เก้า
สี่ศูนย์เจ็ด
เก้าตัวเพิ่นก็ยังว่าหาคนอายุเก้าสิบเก้าสิบก็ยังว่าอยู่นั่นเด้เพิ่นก็บอกเลขตัวนั้น
เจ็ดหรือเก้า พ่อหูเลขเจ็ดให้เลขเก้าเด้อนี่
เพิ่นหาคนอายุเก้าสิบเพิ่นบอกเลขแล้วปึกหลาย
เจ้อโอ้เพิ่นหาคนอายุเก้าสิบ เอาแต่ว่าพี่น้อง ตีไปเด้อสี่ศูนย์เจ็ดกับสี่ศูนย์เก้าก็ได้เนาะ ศูนย์เก้าละ
สี่ศูนย์หยังก่อน
ศูนย์เก้า
แมนศูนย์เก้า อ่ะ สี่ศูนย์เจ็ดสี่ศูนย์เก้าเด้ออ่าเดี๋ยวแอดมิน เขียนให้เบิ้งอีกเทื่อนึงเนาะ
พูดเขียนก็พูดอีกแล้ว
เดี๋ยว เดี๋ยวเขียนให้เบิ้งอีกเทื่อนึงเนาะ ไปเขียนอยู่ทางพุ่นแจ็คโตเนาะเดี๋ยวพี่น้องตามไปเบิ้งเนาะเดี๋ยวตามไปดูตามไปดูครับ อ่ะ ตรงนี้ไม่สี่ศูนย์เจ็ดก็สี่ศูนย์เก้าเฮ้ยแม่งเคาะออกออกออก เออพี่น้องทันบ่เนาะนี่เป็นน้ำเพิ่นบ่นี่ เอาเอาเอา เอาเอา เกิดขึ้นแล้วครับ อ้ามยังไงเอสจะเข้าไปท้ายได้เดี๋ยวเบิ่งนะครับทางนี้ตัวไหน เก้าสามสี่แล้วติ อ๋อไปเบิ่งให้เบิ่งน้ำได้เด้อพี่น้องอ่ะ พี่น้องคนหลายเนาะมื้อนี้มาให้เบิ่งแน่เด้อทางนี้เพิ่นเขียนว่าจังได
เก้าสามสี่
เก้าสามสี่ติโอ้นี่เขียนเคาะโป๊กโป๊กว่าหั่น เอาพี่น้อง เลขเก้าเลขสามเลขสี่เนาะเป็นเลขไทยนะครับเป็นเลขไทย ไม่ใช่อาราบิกนะครับเป็นเลขไทย เก้าสามสี่นะครับเก้าสามสี่ อ่าเดี๋ยวแอดมินเขียนให้เบิ้งอีกเทีนึงเนาะ เดี๋ยวเขียนใส่กระดาษให้เบิ้งชัดๆอีกเทีนึงนะครับ เดี๋ยวไปอีกหมองนึงคุณเขียนตัวอะไรอีกเนาะนี่
พี่น้องก็ยางน้ำไป
โอ้พี่น้องกับยางน้ำนี่แล้ว เขากัน
เบิ่งอีดี
ตากล้องเขาไ่ได้เลย
ดวงวิญญาณให้มา สี่ศูนย์เก้า
โอ้
สี่ศูนย์เก้านะครับ
คักๆพี่น้อง
เมื่อกี้นึกว่าสี่ศูนย์เจ็ดมันแม่นสิ
สี่ศูนย์เก้า
เก้า สามสี่
สี่ศูนย์เก้ากับเก้าสามสี่
ให้หมู่มึงอันพากันปีนเอากลับเอามันอยู่ในหันล่ะ
อืม
สี่ศูนย์เก้ากับเก้าสามสี่นะครับทุกคน
ภายในที่อาจ
สี่
สี่ศูนย์เก้ากับ
แต่ดวงวิญญาณบอกว่าญาติหมู่มึงมาได้หลาย
สี่ศูนย์เก้ากับเก้า
คันได้ของดวงวิญญาณไปแล้ว
สามสี่
ก็ให้พากันร่วมทำบุญให้กับดวงวิญญาณนั่นเด้อ เพราะว่าดวงวิญญาณเพิ่นมาสิให้เก้างวด แต่เพิ่นให้แล้ว เพิ่นให้มาแล้วงวดหนึ่ง อันนี้คืองวดที่สอง
ให้เก้างวด
ดวงวิญญาณบอกว่าให้กูมาบอก เก้าสามกับ เก้าศูนย์ให้เอานักนักมันว่า
สี่ศูนย์เก้า
สามสี่กับสี่ศูนย์ให้ เอาเพื่อกันน่ะล่ะไอเอาทอกัน มันมาเป็นโชคลาภร้อยสี่สี่ สี่กูมันบอกกูว่าแบบนี้ แต่ให้ปีนเอาให้เป็น กูสิจำหนาไว้อีใดมันได้แล้วมันข้ามให้มาบวนลำ ใช้มึงเขียนจังไดบัด เบิ่งมึงกันนะมึงล่วงบ้าง
สี่ศูนย์เก้า
เดี๋ยวแอดจะไปเขียนให้เบิ้งตัวง่ายๆขึ้นเนาะเดี๋ยวมาทางนี้คือจะมีแค่นั้นนะครับตัวเลขเดี๋ยว
เบิ่งให้ดี ฟ้าพระหัตถ์ของกูนี่ศักดิ์สิทธิ์ กูสิถามเบิ่งอีแดมันสิ
โชว์หน่อยครับ
เบิ่ง
เดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวเขียนให้เบิ้งไหมทั้งนี้
ภาษาโชคลาภร้อยสี่ อันหนึ่งไปหยางมูมึงเอาบ่เป็น คุณเด้อแม่น้ำมูลของกูอีใดเอาบ่เป็นไปร้อยค่อยกูเบิ่ง ดีบ่ดีมันสิแตกฮอดสามโตผลตัว
สี่ศูนย์เก้าเก้าสาม